ซาโบแกว้วคีบูยิยยงลินอยู่ในลาซับลาซับบิเนอร์ลาซับมิเนอร์มันก็จะมีอยู่ลาซับบิเนอร์ลาซับมิเนอร์แล้วก็ซ้อนซับฟามิเนอร์เลยซับมิเนอร์แล้วก็โดซับหาขอดเนาะหมุนเวียนกันไปอยู่นี่ คุนตมิดก็เป็นเสียงคุยเสียงอินโทรตมิทแนนี้เนาะ เสียงกีตา้าร์ท่อนก้างกับสิท่อนก้างนี่มัจจิมาพอโดซับเฉสดสระเ้อ สงคุยตัดสำหรับทาบท่านกับหลัดเอาเสียงกีตาร์เลย thon thay cả bên tiếng guitar thôi là đơn khỏi cả bò nhạc bò nhạc nó sao kẹo ตอนซอยมันก็มีน้อยเดียวมันบวชซับสนบันไดเพลงสาวบอกแก้วเห็นแล้วซับซึ้งล่ะตอนนี้นอนเยงกิตา้าอันวิทย์น้ำเทน้องล่ คือเก่าอีกตอนกลางกาน,นี่นี่แหละมาตอนกลางเนาะ ควบยิงยากสจห้หรบผูทีลินใหม่กันมันเป็นคีย์ซับคีย์ผูญิงนกคำคีย์ผู้ชยก็หยุดคีย์นี่ต้นฉบับคีย์เลซับเลซับคีย์ผู้ช้ยนี่ย ไปฝึกบังถ้าผู้ได้บอลธนัดกับหมอธน,นัดขี้ซับกับขี้บุซายเล็ดละซับบ่ะง่ยายลงมามีมินเนอร์หรือว่าเลมินเนอร์ก็ได้ลาซับกับยยงาา่ายนวลาหรือว่าซีซีมินเนอร์ขี้นี้ม่ใช่ง่ายกว่าเพราะว่าชีซ้อนตะขี้ยากนะเพราะว่าขี้ต้นสำบับซ้อนขี้ต้นสำบับ ในโจนต้อคอยกับยาคลินขี้ต้นบับเลยบอกว่า,วามันเป็นการสอมเขาเป็นการฝึกฝึกเขาให้ได้จังหน่อยว่าลดขี้ลงมาลดลด,ล,ดลงมาเป็นการลืมบางคนกับล,ลบขี้ในนี้ในนี้บนแนน้ำเลยบนแนน้ำให้ลบราะว่าเขาหลินตรงหลินขี้แทนลดราะว่า,วาเขาสิได้เป็นการฝึกสอมเขาให้มันเก่ง ดสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ผู้ใดที่มกักกดไลค์กดแชร์เดอ้อ์อาจารย์ทั้งหลายขอบใจหลายๆท,ที่ตามถ้าผิดพลาดประกันไดก็ต้องขอโทษขอภายเมยน่นบอกกันได้แชร์ประสบการณ์ขอขอบใจหลายๆ